อาฉีกค่ะช่วยกันค่ะ ยังไม่พอเดี๋ยวครูเอากระดาษให้ใหม่ ไหนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ไทยช่วยเพื่อนหน่อยสิสีเหลืองอะ ไหนอะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวดูน้องกลุ่มนี้ก่อน ค่ะแปะเลยค่ะ รอบไปเลย โอเคไหนส่องให้ครูดูหน่อยสิโอ้สวยงามยิ้มด้วย ยิ้มแปะตรงไหนคะ ค่ะ เป่าให้มันแห้งก่อน มีกาวไหมไม่มีกาว อย่าไม่ต้องไปฉีกมันค่ะเอาให้มันรอบเลยค่ะยังไม่รอบเลย เอาให้มันรอบเลย เอาให้มันแตะขอบพอดี